สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Millionaire on Air ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักธุรกิจนะคะ จากหลากหลายวงการค่ะ ดิฉันนะคะ ดรสุธีราศรีเบญจโชติค่ะ และวันนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ธรรมดาค่ะ เพราะเราจะไปคุยกับนักธุรกิจท่านหนึ่งนะคะ ท่านได้รายได้เป็นหลักแสนนะคะ ถึงแม้ว่าท่านเนี่ยจะเคยทำงานอยู่ที่บริษัทนะคะ เป็นบริษัทที่ใหญ่และเป็นที่รู้จักค่ะ แต่ด้วยการใช้ชีวิตที่คุ้มค่าค่ะ จนทำให้ท่านมีปัญหาสุขภาพนะคะ และในวันนี้ค่ะท่านจะมาถ่ายทอดนะคะว่าท่านได้แก้ปัญหาเหล่านี้ที่โลกรุมเร้าได้อย่างไรมาพร้อมกับรายได้ที่มั่นคงค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ ไปพบกับท่านกันเลยค่ะ ขอต้อนรับค่ะ คุณโกศิษฝันฝานะคะ นักธุรกิจระดับ Diamond บริษัทแอมวิชเดเทคจำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโกศิษค่ะ ตอนนี้เป็นไงคะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับตอนนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมากครับทุกคนมีเป้าหมายชีวิตนะครับ
ค่ะ
ผมเองก็เป็นคนที่มีเป้าหมายชีวิตเหมือนกัน
ค่ะ
เรามีเป้าหมายอย่างหนึ่งว่าเราไม่อยากจะทำงานจนกระทั่งเกษียณอยากจะมีงานตัวไหนก็ได้ที่ทำให้เรา passive ก่อนเกษียณได้อะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยในช่วงวัย teen เนี่ยทำงาน active
ค่ะ
เพื่อให้มัน active income อะครับ
เพื่อให้เรามีรายได้เยอะๆคราวนี้เมื่อก่อนทำงานเกี่ยวกับอะไรคะ
ใช่
นั่งโต๊ะหรือว่าใช้แรงงานหรือว่าอย่างไรคะ ต้องออกไปต่างจังหวัดบ่อย
จริงๆแล้วเนี่ยงานลักษณะเมื่อก่อนที่ทำเนี่ยครบวงจรเลยนะครับเพราะว่าหนึ่งภาคเช้าทำงานภาคค่ำมีเรียนเรียนปรีเรียนโทอย่างเงี้ยครับแล้วก็ดูแลงานการนำเข้าส่งออกระหว่างประเทศต้องเดินทางไปอยู่ต่างประเทศบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆค่ะ ค่ะ โอ้โห ค่ะ โอ้โห ค่ะ
ซึ่งเวลาเนี่ยมันหมด
ค่ะ
ฉะนั้นเราเลยใช้เวลาในการที่จะทำงานเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
ค่ะ
แล้วงานที่เราทำเนี่ยนำเข้าส่งออกนะครับมันต้องดีลกับต่างประเทศ
ค่ะ อืม
ซึ่งเวลาพักผ่อนระหว่างไทย
เวลากลับกัน
เวลากลับกันมันทำให้เราเนี่ยแบ่งเวลาของเรากับเวลาของเขาบางทีเราให้เขามากเกินไปแต่ตัวเราเราลืม
ค่ะ อ๋อ เราก็เลยไม่ได้พักผ่อน อันนี้แสดงว่าเราทำงานบริษัทใหญ่ใช่ไหมคะเมื่อก่อน
ค่อนข้างใหญ่ครับ
รายได้ดีไหมคะ ถ้าเป็นพนักงานประจำ
ตอนที่ทำอยู่เนี่ยผมอยู่ในฐานะบริหารแล้วครับรายได้ก็มั่นคงแล้วเหมือนกันครับ
ค่ะ รายได้ก็คือดีอยู่แล้ว เพียงแต่ว่างานเราเนี่ยเขาเรียกว่าต้องดีลกับต่างประเทศ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาที่ควรพักผ่อน
ใช่ครับ ครับ
เราก็จะไม่ได้พักผ่อน
ครับ
แล้วเสร็จนอกจากนั้นเรายังต้องเรียนหนังสือด้วยแสดงว่าเราไม่ได้พักผ่อนกับสมองเลย
ใช่
ให้เวลากับตัวเองบ้างไหมคะตอนนั้น
ใช่ ตอนนั้นเป้าหมายอย่างเดียวคือเราไม่อยากจะทำงานจนกระทั่งถึงเกษียณในวัย60อะไรอย่างเงี้ยครับฉะนั้นทำยังไงให้เราเนี่ยย่นย่อการทำงานมา
ค่ะ อ่ะ เป็นไปอย่างที่คิดไหมคะ
เป็นไปอย่างที่คิดครับมีเงินครับแต่ว่า
ค่ะ
สิ่งที่ได้เป็นของแถมก็คือสุขภาพมันแย่มากๆผมมีโรคอย่างหนึ่งที่โชคดีก็คือไขมันพอกตับ
ค่ะ อาการตอนนั้นเป็นไงคะเราถึงรู้ว่าเราเป็นไขมันพอกตับ
อาการเนี่ยคือเราจะเหนื่อยง่ายไขมันที่มันมาเกาะที่ผนังหลอดเลือดอ่ะเลือดมันหนืดมันเลยทำให้เราอ่อนแอเพลียอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นมาตั้งแต่ประมาณช่วงอายุ20ต้นๆนะ 22 ตรงเนี้ยก็มีแล้ว
ค่ะอ๋อ ค่ะ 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 เราก็เข้าไปรักษาตามโรงพยาบาลแล้วดีขึ้นไหมคะอาการ
ใช่ครับ คือว่ารักษาแก้ปัญหาที่ปลายเหตุก็หมายถึงว่าพวกยาละลายไขมัน
ค่ะ อ๋อค่ะ
ยาละลายอะไรต่างๆเนี่ยเราต้องกินจนตายอ่ะครับเรากินมาตลอดนะเราก็ดูแลตามที่หมอเขาแนะนำเพราะเราก็ไม่อยากจะไปก่อนวัยอันควร
ค่ะ ค่ะ ค่ะเรามาเจอกับวิธีการแก้อย่างไรที่ไม่ใช่แค่การประคองอาการอะค่ะ
ผมก็พยายามศึกษานะครับหาตัว product ที่มันตอบโจทย์แก้ปัญหาตรงไขมันธุรกิจเครือข่ายเนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งครับจะมีสินค้าหลากหลายมากครับ
ค่ะ
ผมเนี่ยพยายามหาสินค้าที่มันเป็นโปรไบโอติกนะครับแล้วก็สินค้าที่ไม่มีสารเคมี
ค่ะ อ๋อ
นะครับผมเป็นคนที่บริโภคสินค้าอาหารเสริมค่อนข้างที่จะเยอะอยู่แล้วเดือนหนึ่งก็
ค่ะ
2-3 หมื่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้
ซึ่งไม่เคยสนใจธุรกิจเครือข่ายเลยแต่
ค่ะก็คือเราเป็นผู้บริโภคเลย
ใช่ครับมาเจอตัวแอมวิชนะครับ
ค่ะ ค่ะ
มันใช่เนี่ย จริงๆแล้วร่างกายมนุษย์เนี่ยมันควรจะมีการเติมเพิ่มเซลล์แล้วไปดูเรื่องการยอมรับเรื่องงานวิจัยเรื่องแลบเรื่องอะไรต่างๆมันใช่เข้าไปอีกเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วพอมาสินค้าตัวที่2ตัวน้ำมันสนโซจังอะนะ
ค่ะ
คนที่ใช้คุณกบคุณบุ๊กอย่างเงี้ยครับเป็น
ค่ะ ค่ะ
ambassador นะเป็นสินค้าที่นำเข้ามาจากประเทศเกาหลีมะเร็งอันดับ1ใช่ไหมครับ
อืม ใช่ใช่ค่ะ
อันที่2คือเลือด
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคุณตีเขามองเห็นโอกาสว่าอีก 7-8 ปีข้างหน้าหรือว่า10 ปีข้างหน้าเนี่ย มันจะมีคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคเลือดค่อนข้างที่จะเยอะตรงประเด็นตรงนี้ผมก็เป็นอยู่
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอได้กินได้ใช้
ค่ะ
มันตอบโจทย์พอตอบโจทย์อย่างหนึ่งคือพร้อมด้วยโมเดล
อืม ค่ะ
แต่ตอนนี้เรารักสุขภาพเราก่อนเพราะเรามองว่าสุขภาพเนี่ย
ค่ะ
ดีเนี่ยไอ้แผนเนี่ยมันจะกวาดได้เท่าไหร่เนี่ยค่อยว่ากัน
อ๋อพอเราลองสินค้าไประยะเวลาเท่าไหร่คะ
สินค้าเนี่ยเราได้ทดลองด้วยตัวเองนะครับตัวน้ำมันสนโซจังอาทิตย์2อาทิตย์นะครับช่วงนั้นดูแลตัวเองอย่างดีเลยครับเพราะว่าอยากเห็นผล
ค่ะ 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 ค่ะคราวนี้อยากถามคุณโกศิษฐ์ว่าทำไมถึงต้องเป็น
ครับ
Amwish คะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่า Amwish ไม่มีสินค้าที่ตอบโจทย์มันก็ยังไม่ใช่อยู่ดีครับแต่สินค้ามันตอบโจทย์พร้อมด้วยโมเดลที่มันเป็นโมเดลอนาคตเลย
อืม ค่ะ ค่ะก็คือจากการที่เราทำมาใช้ระยะเวลากี่ปีคะ
ประมาณ2ปีครับ
2 ปีเองเหรอคะ
ครับ
ในการขึ้นรายได้หลักแสน
ครับผม
แสดงว่าโมเดลเขาเนี่ยขอบอกข้อดีของโมเดลให้ฟังเผื่อว่าใครจะสนใจกันสักนิดหนึ่ง
คือโมเดลของ Amwish เนี่ยครับมันมีรายได้เป็นวินาทีนะครับ
ค่ะ รายได้เป็นวินาทีคือเรานั่งคุยกันอยู่
ครับ ครับ
คุณก็ยังมีรายได้
ใช่ครับเราทำงาน Active Income มาตลอดเลยแต่งาน
ค่ะ
Active Income เนี่ยเราต้อง Active ให้เสร็จก่อนถึงเราจะได้
อ่าใช่
Income เข้ามาใช่ไหมครับ
ค่ะใช่ค่ะ
แต่งาน Amwish เนี่ยครับคุณ Active ตอนนี้คุณรับตอนนี้เลย
อ๋อ
วินาทีเลยครับ
คือถ้าเกิดคุณใส่แรงไปตอนนี้ปุ๊บคุณก็ได้รับเงินเลย
ใช่ครับ
คราวนี้อยากจะถามว่าแล้วโปรเจกต์ใหม่ๆ
ครับ
สำหรับปีนี้ของทาง Amwish หรือว่าของทางคุณโกศิษฐ์มีอะไรบ้างไหมคะ
ครับ มันโชคดีอย่างหนึ่งว่า Amwish ได้ออกโปรเจกต์ใหม่คือเป็น Master Dealer นะครับ
ค่ะ
Master Dealer Extra นะครับคือเป็นโปรเจกต์การลงทุนของนักธุรกิจโดยตรงเลย
ค่ะ ถามจริงๆค่ะว่าทำยากไหมถ้าเกิดว่ามีใครสนใจที่ต้องบอกว่าไม่เคยทำธุรกิจมาก่อน
คืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดสนใจนะครับคือ1 Amwish มีระบบพี่เลี้ยงในกลุ่ม Freedom Group นะครับ
ค่ะ
ก็จะมีพี่แจงสายพิรุณอินโทเนี่ยนะครับแกก็
ค่ะ
เข้ามาในระบบก่อนแล้วก็คิดค้นระบบพี่เลี้ยงสอนงาน
ค่ะ
พี่แจงมีรายได้ในระบบเดือนละ1 ล้านบาทนะครับ
1 ล้านบาทโอ้โหถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะคะ
ครับ ไม่ธรรมดาครับ
วิธีการทำงานของคุณโกศิษฐ์เพื่อให้ได้เอาว่าเป็นหลักแสนก่อนแล้วกันเนาะเริ่มต้นมีระบบการทำงานยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ จริงๆแล้วงานเนี่ยมันมีหนึ่งคือการค้นหา
ค่ะ
ติดตามรักษาพัฒนาเนี่ยครับให้เขาอยู่ในลูปตรงนี้นะครับเมื่อเราได้ทั้งกระบวนการตรงนี้นะครับ
ค่ะ
คนก็จะอยู่กับเรา
ค่ะ
คนเขาก็จะมีการเรียนรู้การพัฒนาการขยาย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ส่งผลให้ทุกคนก็มีรายได้ไปโดยอัตโนมัติเลยครับ
ค่ะ ถามนิดนึงค่ะปัญหาที่ยากที่สุดตั้งแต่เราทำงานมาคืออะไรคะ
คือคนที่สำเร็จเนี่ยคือคนที่ลงมือทำส่วนคนที่ไม่สำเร็จคือคนที่ไม่ได้ลงมือทำอย่างที่บอกว่าผมถ้าเกิดว่าไม่
ค่ะ ค่ะ
Active Income มา10 กว่าปีก่อนผมคงจะรอเกษียณตอน60ไม่ได้เรามีเป้าหมายชัดเจนว่าเราไม่อยากเกษียณ60 เรามีขั้นบันไดมาเรื่อยๆเหมือนกันครับ
ค่ะ
Amwish ถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายว่าเราอยากได้ 300,000 บาท
ค่ะ
เรานั่งเราไม่ลงมือทำยังไงมันก็ไม่ได้
ค่ะ ก็หลายคนอาจจะบอกว่าคุณโกศิษฐ์เก่งไงก็เลยทำแล้วก็ได้แล้วถ้าเกิดเป็นคนไม่เก่งล่ะ
คือเราคิดว่าทุกวันนี้มันมีเรื่องที่ค่อนข้างที่จะซีเรียสค่อนข้างเยอะนะ
ค่ะ
มีโควิดมั่งมีภัยโน่นนี่มั่ง่เราทำให้เรามีความสุขเรามีความสุขกับชีวิตแล้วเราเอาความสุขที่เราได้เนี่ยมาบอกลอง
ใช
มีรายได้เสริมสักช่องทางไหมรายได้เสริมช่องนี้มันสนุกนะ
ค่ะ
หนึ่งเราได้เจอกับเพื่อนใหม่ๆเราอยากไปเที่ยวต่างประเทศเราก็ได้ไปเที่ยวฟรี
ค่ะ ค่ะ
ประธานบริษัทหรือว่าคณะกรรมการบริหารอะไรต่างๆเนี่ยเป็นมิตรที่ดีเหมือนสถาบันครอบครัวเลยอ่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เรามาอยู่แล้วมีความสุขอ่ะเรามาอยู่ด้วยกันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะแอมวิชนี่ถือว่าเป็นธุรกิจแบบอีคอมเมิร์ซหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
อีคอมเมิร์ซในความหมายของคุณโกศิษฐ์คืออะไรคะ
อีคอมเมิร์ซคือมันเป็น ช่องทางการทำเงินผ่านอิเล็กทรอนิกส์เราทำงานผ่านมือถือเครื่องเดียวครับซึ่งมันเป็น
ค่ะ ค่ะ
digital marketing ที่ยุคปัจจุบันเนี่ยจำเป็นจะต้องคว้ามันไว้ก่อนเลยครับ
ค่ะ ก็เหมือนโครงการของรัฐบาลของเราก็เหมือนกันคือคุณแค่มีแอปแค่นั้นก็คือคุณได้เงิน
นั่นแหละ เหมือนกันครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ง่ายๆเหมือนกัน
ใช่ครับ
คราวนี้อยากจะให้ทางคุณโกศิษฐ์อะค่ะ
ครับ
ฝากถึงคนที่กำลังมองหารายได้อีกหนึ่งช่องทางกันเยอะแต่
ใช่ครับ
ยังไม่กล้าที่จะออกนอกกรอบ
คือจริงๆแล้วผมอยากจะฝากกับนักธุรกิจหรือว่าคนที่อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับถามว่าไม่มีงานอะไรที่ไม่ลงทุนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะลงทุนในความสามารถของเราทดลองดูได้นะครับ
ค่ะ
Amwish เนี่ยมันมีการเรียนการสอนมีระบบพี่เลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีขั้นบันไดให้เราโตได้อยู่ที่ว่าเราเองเราตัดสินใจที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย
ค่ะ
ยังไงมันก็สำเร็จถ้าเกิดเรามีใจอยู่กับมันนะครับตอนนี้เป็นยุคของ
ค่ะ อืม
AI นะครับระบบปฏิบัติการทำงานแทนคนเข้ามาแทนนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเรามองหา
ค่ะ ค่ะ
งานหรือว่ามองหาอะไรเนี่ยให้เราดูงานที่เป็นดิจิทัลนะครับเพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมือสื่อสารเนี่ยจะเข้ามามีบทบาทแทนคนมาก
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พลังการทำงานเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เพราะว่าโลกไร้พรมแดนผ่านเครือข่ายอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ระบบเครือข่ายมันมีแรงเหวี่ยงให้เราประสบความสำเร็จได้เยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ แล้วก็ โชคดีอย่างหนึ่งว่า Amwish Unitech นะครับเป็นธุรกิจ digital marketing ที่
ค่ะ
เสถียรที่สุดณปัจจุบันนะครับ
ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากคำคมประจำตัวกันสักนิดนึงสำหรับคุณโกศิษ
ผมคุมทุกคำนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้แต่ว่าอยากจะฝากก็คือว่า
อ๋อ ค่ะ
เมื่อคุณลงมือทำ
ค่ะ
วันนั้นคุณก็จะสำเร็จ
อืม
เมื่อไหร่ที่คุณไม่ได้ลงมือทำ
ค่ะ
คุณไม่มีวันสำเร็จ
ค่ะ
นี่แหละครับ
โอ้คมจริงๆขอบอกคมด้วยความจริงๆค่ะได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะแล้ววันนี้นะคะดิฉันต้องบอกเลยค่ะว่าเราได้ข้อคิดดีๆกันเยอะเลยนะคะถ้าเราลงมือทำค่ะไม่ว่าโรคจะรุมเร้าหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่ค่ะความสำเร็จจะอยู่แค่เอื้อมใช่ไหมคะคุณสิคะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเวลาก็หมดลงแล้วค่ะพบกับดิฉันได้ใหม่นะคะในเทปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ผมจริงๆครับ ครับ ใช่ครับ สวัสดีครับ